สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องช่องอภิชัย Official ครับผม ตอนนี้ทีมงานเรากำลังสิ ตั้งเวที ให้เต็มรูปแบบนะครับผม ปื๊ด ผมยอมใจพี่พี่พ่อพ่อคอนวอยแดดร้อนร้อนกลางเวทีจับเหล็กร้อนร้อน โอ้ พี่น้อง สวัสดี สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ พ่อเฮ็ดหยังครับ
พ่อกำลังบาเต้นไหม
โอ้ เต็นท์รั่ว
เต้นเขามันนั่นขาด มันลมพัดลงทงหน้ามัน
ครับผม
เขาเขาเจ้าพ่อก็เลยต้องมาเป็นสร้างสม
พอสำเร็จซุแนวไว้แล้วครับ ขอบคุณครับ ไปทางคอสตูมกันครับพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่โต้ด้วยครับสวัสดีครับ
โทรมาอย่างก็ทำ
อันใดก่อครับ
โทรมาอย่างก็เอาบ่ได้รับสายไหมโทรกลับไปบัดบ่รับไหม
โทรหาแหน่เด้อ จำเบอร์โทรน้องได้บ่
มันติดลิขสิทธิ์บ่ได้เพลงนี่
<laughs> เฮ้ย ลืมเลยว่ะ
บ่มีพอ
สวัสดีครับอ้ายอัด
ยำนี่
อัดคลิปบ่ครับ
นะครับ อันไลฟ์สด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่องไอ้โต้นพรัตน์เด้อนะครับผม
นะครับ ผมน้องมาฮอดแต่โดนแล้วล่ะพี่น้องนะครับ น้องมาฮอดแต่โดนแล้ว
พาไปนั่งไลฟ์สดกับอ้ายเบลอยู่ครับเลย
พี่หัน
แม่นครับ
ก็จังว่าฝากพี่น้องเทไปพุ่นในเด้อสนอกพี่น้องก็ที่พี่น้องก็เทไปหลายแล้ว
ครับผม
จากร้อยเก้าสิบเป็นเหลือร้อยเจ็ดสิบสองแล้วพี่น้องเทไปหลายครับเอาไปอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากติดตามช่องน้องทรายน้ำเนี่ย
ครับ ครับ ฝากแหน่เด้อนะครับพี่น้องอ่า
นะครับ อาพิชิตชัย
อาภิชัยครับผมแอปแดงนะครับ
นะครับผม
อาภิชัยภาษาไทย
ก็ อืมอืม
Official นี่ภาษาอังกฤษเด้อครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
แอปสีฟ้าก็อาภิชัยภาษาไทยตามตัวเลยครับผม
โอ้ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับ โอเคครับไปถ่ายคลิปบ่ครับ
ขอบคุณครับผมครับผมถ่ายคลิปว่าไหนเร่งเอาชั่วโมงก่อน
บรรยากาศโอ้เออแม่นแม่น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เปิ้ลคนสวยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราทำอะไรครับ
และช้อน
โชว์
เราจะมา
โชว์ โชว์อะไรครับโชว์
ซ่อม
โอ๊ย บอกข้างในได้ ต้องให้พี่น้องมาเบิ่ง
บ่รู้ว่าโชว์อิหยังค่ะ แต่ว่าเราซ่อมของ
ในวันที่เก้านี้ครับ พี่น้องต้องรอติดตามในวันที่เก้านี้นะครับ ว่าอุปกรณ์นี้สิขึ้นโชว์ใดนะครับ
เป็นทุกโชว์เลยค่ะ
ขึ้นโชว์เลยแม่นบ่ครับ
ตอนนี้เราซ่อมออก
อันนี้พี่เปิ้ลทำเองเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
พี่เปิ้ลทำเองเลยใช่ไหมครับ
ไม่เราซ่อมเฉยๆซ่อมแซมค่ะ
อ๋อช่อม ช่อมซ่อม
เพราะว่ามันก็สิมีอันพวกที่ว่ามันหักมันอันนั้นเนาะค่ะ
อ๋อนี่เด้ครับอันสมมุติเป็นจั่งซี้บ่ครับ
แม่นเราก็เอามาซ่อมแล้วก็เอามาต่อใส่ให้ใหม่ค่ะ
นี่พี่น้อง ซ่อมพวกที่มันชำรุดนะครับ สู้สู้ครับ
สู้ๆค่ะ
สู้ช่วยกันพี่น้องครับ สอดแจ้งอีกคือเก่าครับผม ทีมงานจันบาง อันนี้จะเป็นแผนกสร้างนะครับผมเชื่อมเหล็กนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของคุณพี่สมายสุดหล่อนะครับ
โอ๊ยจะเป็นสูงสูได้เงินมาแบ่งกูได้เด้อ
ชั่วโมงนั้นเนี่ยครบนำเขาอยู่ เร่งเอาชั่วโมงอยู่เดะนี่
มาทายเอาดีเถอะ
เออ เจ้าเชื่อบ่ข้อยเฮ็ดโปสเตอร์ให้เจ้าสามสี่รูปมื้อเช้านี้ต่อชีวิตข้อยได้มื้อหนึ่งเลย
สภาพ
เงินร้อยหนึ่ง <laughs> คือข้อยยังศูนย์บาทพอดีไปซื้อหัวอาหารแมวเพิ่นมื้อเช้านี้
โอ้ยมีลูกเป็นแมวเอาเอ๋ยเป็นกูอะเอาเอ๋ยเป็นแม่แมวบ่ล่ะล่ะ
โอ๊ยจั่งว่าทุกข์ยาก โอ้ช่วงนี้แต่เลี้ยงแมวก็บ่มีเงินเลี้ยงโอ๊ยเจ้
เอาเย่เป็นแม่แมว
สิเลี้ยงช่วยบ่
เออ เป็นแม่ให้
ได้เลย โอนเงินมาซื้อหัวอาหารแมวแหน่
ประกอบ
เอาขอบคุณครับผม
เออวันวันที่เก้าเอาประชาเชิญชวนพี่น้องเนี่ยประชาสัมพันธ์
คนไทยเท่าไหร่
อันนี้ อันนี้ตากล้องจำเป็นบ่ขึ้น
แมนค่ะ
สัมพันธ์พี่น้องเนี่ย
แต่คลิปนั้นทันได้ลงอยู่ <laughs> ขอบคุณพี่ฟ้าด้วยนะครับ
อ่า
เออ
นั่นนะ
มากันหลายๆเด้อจ้า
ครับ
เอ้ย ในราคาบัตรเท่าไหร่เอา
อ้าว
ร้อยสี่สิบเก้าคะแนน
ร้อยสี่สิบเก้าคะแนนค่ะ
เออ แมนประชาสัมพันธ์พี่น้องไปเลยว่า มาเบิ่งหมอลำพร้อม ได้เฮ็ดบุญพร้อม
แมน
เพราะว่าเงินจำนวนหนึ่งเราจะนำไปสมทบทุนนะครับ ผมสร้างอาคารอเนกประสงค์แม่นบ่ใหญ่เออ เอาเจ้าไปยังใหญ่ เจ้าเขินกล้องหรือเจ้าเขินข่อยเดี๋ยวนี้
นั
โอ่้ย
นๆๆ พี่น้อง
พระเอกออกเลขขาดซะเนาะ
สิมาจีบกัน ต่อไลฟ์สดได้จั่งใดนี่เกรงใจพี่อ้อแหน่
จังว่านั่นแหล้ว
อยู่ข้างเรือนเลาพร้อมเดะเนี่ย
โอ้ยเนาะไอ้ว่ากัน
เฮ้ยเนาะ
พ่อแม่แม่วันที่เก้ามาอันเบิ่งหมอลำพร้อมมาเฮ็ดบุญพร้อม
เออ แมนครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
เบิ่งสภาพ
นะครับ
ม่วนนัง
อาจจะได้จะว่าง้อยอยู่นี่ไหมพี่น้องคือจังไก่ง้อยควันนี่
สิบสิบ
เล่าบอกว่าบ่มีหมองนาง
นะ
หมองนางหมองไร
มืด
พี่น้องพู้นแหมหม้องนั่งแหมพี่น้อง
ติดหมองนะ
เอาพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ